เคยเป็นบ้างไหมไม่นอนต้องนั่งฟังเพลงจนเช้ามันช่างน่าเบื่อทุกคืนทุกคราวแต่มองไปไม่เห็นใครบางทีก็เซ็งที่ต้องกินข้าวคนเดียวบ่อยครั้งความเหงาทักทายคุณเคยทุกวันแต่ก็ยังต้องทนไปรักที่ฉันรอไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเข้ามาค้นเข้ามาทักให้คึกคักหน่อยได้ไหม ไม่อยากอยู่กับความเหงาขอร้องนะเธอเข้ามาช่วยทีไม่อยากโดดเดี่ยวอย่างนี้ถ้าได้รักใครคงยิ้มง่ายได้ได้ยินมาว่ารักเล็กๆก็ทำให้ใจมีพลังขึ้นมากมายได้โปรดมาทำความเหงาให้หายไป มันคงจะดีถ้ามีคนทักเข้ามาก่อนนอนให้ฉันพูดคุยเถียงกันอย่างละครมันก็คงน่าสนใจ ทำไมเป็นเราที่ถ่ายรูปคู่ให้เขาอีกครั้งมีไหมคนหนึ่งที่อยู่ข้างกันแต่ละวันช่างเดียวดายรักที่ฉันรอไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเข้ามาค้นเข้ามาทักให้คึกคักหน่อยได้ไหม ไม่อยากอยู่กับความเหงาขอร้องนะเธอเข้ามาช่วยทีไม่อยากโดดเดี่ยวอย่างนี้ถ้าได้รักใครคงยิ้มง่ายได้ ได้ยินมาว่ารักเล็กๆก็ทำให้ใจมีพลังขึ้นมากมายได้โปรดมาทำความเหงาให้หายไป <laughs> รู้สึกอบอุ่นอะ <laughs> สาย FC ค่ะ ไม่อยากอยู่กับความเหงาขอร้องนะเธอเข้ามาช่วยทีไม่อยากโดดเดี่ยวอย่างนี้ถ้าได้รักใครคงยิ้มง่ายได้ได้ยินมาว่ารักเล็กๆก็ทำให้ใจมีพลังขึ้นมากมายได้โปรดมาทำความเหงาให้หายไป ฮะ
ขอต้อนรับนะครับผมนักร้องเสียงหวานคุณแพรวคณิตกุลครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวครับ
สวัสดีค่ะ พี่แพรว
โอ้ ย
ปกติเราร้องเราต้องเดินขึ้นไปนี่เราเดินมาหา
นี่
โอ
ไง
เรารู้สึกเหมือนเราเป็นยักษ์ไปเลยอ่ะพี่
้ย
ไม
แพรว่
ถอดรองเท้าสิจะได้
พี่พอ
โอ้ย
ทับ
เมื่อกี้ผมนึกว่าฮอบบิทเต้นกันน่ะ
อะไรแจ๊ค
เดี๋ยวคุณ นี่แต่วันนี้เห็นไหมมีแฟนคลับเต็มเลย
เห็น
โอ้
แล้ว
ไหม
ยจริงขอบคุณ
ก็มี
อ่ะ
มากค่ะ
แฟนคลับ มานั่งดูอีก3คนคุณแกงส้มคุณห้าและคุณแกน
แล้วนี่ ขอบคุณนะคะแฟนคลับของเรา
คุณดังมากนะคุณดังมากเชิญ
เออ
โอ้ยกิติ
นั่งก่อนคุณได้ไหม
เชิญนั่งก่อนครับ
มศักดิ์จริงๆเลย
ใช
เชิญนั่งก่อ่น
sit down
แล้วนี่ใครเอาไม้อะไรมาถูตรงนี้นะคะเนี่ยโอ้โห
นี่แฟนคลับคุณนะเขียนว่าแพรวเห็นไหม
แต่เขาน่ารักมาก
แพลวคุณอ่านยังไงครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เราอาศัยแฟนคลับคนอื่นไงใช่ไหมเรา
ใช่
คือเขาน่ารักมากนะพี่เขาแบบช่วยเชียร์ให้ด้วยอ่ะ
ก็รู้สึกดีแล้วล่ะ
จริงจริง
เพลงเมื่อกี้ไม่อยากสนิทกับความเหงา
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันแบบฉันไม่อยากสนิทกับความเหงาฉันอยากสนิทกับเธอไง
อืม
นี่ไงคน
เข้าใจไหมอารมณ์แบบนี้
in love เนี่ยพอคน
ชัดเจนชัดเจน
in love เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ชัดเจน
เนี่ย
คือมันไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบเอ้ยแบบเหงาแล้วก็มันเป็นเพลงอ้อนๆว่าแบบเฮ้ยมันโสดมานานแล้วว่าไม่อยากเหงาอีกแล้วช่วยมาทำให้หายเหงาได้ไหมแจ็คน่าจะเข้าใจนะคะ
อ๋อ หายเหงา ไม่แต่คุณเนี่ยผมเจอกี่ครั้งเขาก็ดูแบบว่ามีชีวิตชีวาที่ดูสดใส
เข้าใจไหม ดูสดใสก็เป็นคน
เพราะว่า
ดูเด็ก
in love
แฟนเขาเด็กกว่าไง
อ้าว
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
ใช่
เด็ก
คุณฟอ
ค่ะ
กว่าเยอะไหมอ่ะ
ยห่างกันกี่ปีพี่
4-5 ปี
4-5 ปีเหรอ
อุ้ย
ใช
เยอะเนาะ
แบบกิ๊บเลยอะกิ๊บ
่
จริงเหรอ
กินเด็ก
เดี๋
กิ๊บกี่ปีอ่ะ
เหมือนกันนะ
ยวไม่ work ไม่
กิ๊บกี่ปีอ่ะ
work ไม่ work
กี่ปีคะกิฟคะ
กิ๊บกี่ปีบี้อะบี้กี่ปี
กิฟเราต้องภูมิใจเรากินเด็กเราต้องภูมิใจ
ประมาณ 4อ่ะประมาณ
สี่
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 4
โอ้แก๊ง
เท่าๆ
ประมาณ
เดียวกันเลย
กันเลยเดี๋ยวขอถามหน่อยนะเวลาที่ผู้หญิงมีแฟนเด็กอ่ะ
เดียว
มันแบบต้องมีการปรับตัวอะไรยังไงบ้างไหมอ่ะ
ไม่ต้องเพราะเขาแก่แดด
โอ้เยอะ
แก
ไม่ต้องเลยค่ะเพราะเขาแก่แดดค่ะ
อือหือ
คือเขาแบบเหมือนจะทำตัวว่าโตกว่าเรา
อ๋อ
โตกว่า
ก็ให้เขาทำไปเพราะว่า
อืม
ผู้ชายยังไงก็คือผู้ชายคืออยากที่จะเป็นผู้นำเนาะ
อ่าฮะ
ใช่เราก็ปล่อยเขาเลยเพราะ
อ่า
แล้วเขาได้เป็นผู้นำไหม
เราจะได้สบายเป็นเพราะแพรก็จะแบบเราอ่อนแอมากเราถือของเยอะเราก็เหนื่อยหนักอะช่วยเราหน่อยอย่างเงี้ย
รอหนูไม่เคยมี feel นี้เลยอ่ะสงสัยหนู
ไม่บางที
ทำไมอะ
ต้องแกล้งเป็นแบบนี้บ้างหนูแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือได้ถือได้อย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
ไม่นี่เขา feel เป็นผู้นำ
เมื่อก่อนเป็นไง เมื่อก่อนเป็นก็เลยตอนเนี้ย
ต้องแกล้งแบบแอบแอบบ้างเนาะแบบเอ้ยช่วยเธอ
ปล่อยให้เขาทำอะไร ใช่
อย่างเงี้ยช่วยหน่อย
ปากต้องสั่นนะปากต้องสั่น
โอ้ย
เขาบอกว่าเคยมีแบบว่าเหมือนทะเลาะกันแล้วแบบจะเลิกไม่ work
อ๋ อมีด้วยเหรอก็มีคือมันก็มีเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบเราก็ต้องปรับกันอะ
มีปะ ค่ะ
แล้วบางที
อืม
อืม
บางอย่างเราไม่รู้ว่าคนนี้เป็นยังไงเราก็เซอร์ไพรส์เราไงแต่มันไม่ใช่ความผิดเขาที่เขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยบางทีเราไม่เข้าใจบางทีตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราแบบไม่เข้าใจจริงๆมัน
อืม ค่ะพี่แพรว
อ่าฮะ
ไม่ใช่สไตล์เราจริงๆแต่ว่า
เออเออ
เป็น
ไปมาไม่เราก็ลองปล่อยดูว่าเราจะไหวไหมเราลองดูว่าเขาลองทำแบบนี้แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เรารู้สึกว่าบางทีคนเรามันไม่ต้องเหมือนกันหรืออะไรซะทั้งหมดแต่ว่ามันเป็นจุดที่ว่าเราแบบเราเข้าใจ
แล้วนี่คบกันมากี่ปีแล้วคะ กี่ปีแล้วเอ่ย
เอาแสดงว่าไม่ใช่ใช่ไหม คบกันมาก็ปีหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
โอ้ปี
หนึ่ง
ปีมี
หนึ่ง
ปี
ต้องปรับจูนอะไรกันเยอะไหม
มันตอนแรกๆอ่ะปรับแล้วมันไม่ work วิธีนี้พารู้สึก
อือหือ
ค่ะ
ว่าวิธีที่ดีที่สุดคือเราเป็นตัวของเราเขาเป็นตัวของเขาแล้วเราแบบไม่ต้องมาพูดเรื่องปรับอะไรอีกเลย
อืม
เราดูว่าตรงนี้
อืม
เราไหวเราโอเคเราชอบอันไหนเราไม่ชอบเราก็บอกแล้วเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งเราไปว่าเขาแบบไม่ตรงนี้ไม่โอเคตรงนี้ไม่โอเคมันกลายเป็นเกรงไปหมดไง
อือฮึ อืม อือฮึ
อืม
ไม่ work ก็เลย
ไม่แต่
อืม
กลายเป็นว่าเออ chill ๆดีกว่า
อืม
ชีวิตจริงความรักก็ดูโอเคฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างนี้แต่
ใช่
ฟุ้ง
ทำไม
ค่ะ
ฟิ้ง
เวลาออกซิงเกิลมาดูเศร้าตลอดเลย
เออเพลง
อันนี้ happy นะอันที่สอง happy แต่อันแรกอะเศร้าหน่อย
เออพี่แพรวชอบร้องเพลงเศร้าเนาะทำไมอ่ะ
เออเพราะว่าอะไรครับ
จริงๆคืออันแรกที่ปล่อยไปอะเพราะว่าเราไม่ได้ร้องเพลงช้ามานานมากตั้งแต่ขอบใจนะอะ
เออ
อ่าฮะ
ก็เลย
เพลงนี้มันดีมากเลยพี่
ขอบเตียงนะที่ค่ะ ขอบใจนะทำไมอะมันเศร้ามากเลยเหรอ
เออกับอะไรนะกับเพลงอะไรนะกระเป๋าสองใบอ่ะสามใบอ่ะ
มีกระเป๋าสองใบเฮ้ยนี่ตัวจริงอะเนี่ย
เออเพลงนั้นอ่ะ
เออแฟนคลับ
ดี
ตอน
จริง
ตัวจริง
นั้นกินเน็ต
เขาเป็นแฟน
เลย
แต๋ว
แบบฟังแบบเฮ้ยอะไรวะ
คลับคุณ
ที่รักเขา
เนี้ยอะไรวะ
ไม่เป็นไร
ทิปเล่นใหญ่มากอ่ะ
พี่ย่าเกิดไม่ทันฟังเหรอ
จะไม่ทันเหรอคะ
พี่ย่าฟังไหมไทย
พี่ย่ามันตั้งแต่คูณสาม
ทันตั้งแต่คูณ3ซุปเปอร์แกงค่ะ
จริงเหรอ
ขอบคุณค่ะพี่
ไปไกลกว่าอีกเห็นปะอุตส่าห์บอกแล้วอย่า
เฮ้ยแต่ว่าวันนั้นดูพี่แบบโหนลงมาจากแบบผ้าค่ะ
โอ้ยได้ดูด้วยอ่ะ
ใช
ดูดิ 40ป่ะนะจะ40ป่ะนะวันเกิดเขาเนี่ย
่ ไม่ละพี่ผอมลงผอมลง้
ก็ได
เร็วอ่ะ
ใช่ไม่ต้องย้
พี่
จะวันเกิดเขาแล้วอวยพรยัง
หน้าเด็ก
ำเออจะวันเกิดพี่แล้วนะ
พี่คะ
เออ
อวยพรพี่หน่อยไหมคะ
ขอให้พี่มีความสุขค่ะทั้ง
เละเทะมาก
เออ
ครอบครัวค่ะ
สาธุค่ะ
ความสุขรวมหมดแล้วรวมหมดแล้ว
อยากมีคุณค่ะแต่เขาไม่สามารถมีแฟนเด็กแบบพี่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาหมด
เฮ้ยทำไม
เลือกคนแก่ไปแล้ว
สิทธิ์แล้ว
โอ้ย
ไงก็เลยหมดสิทธิ์แล้วนี่
ไม่เป็นไรมีลูกน่ารัก
โอ้ยตายแล้วขอบคุณ
ให้
ถูกต้อง
ค่ะ
พี่แพรวฝาก
ครับผม
เข้าเรื่องเพลงนี่
เพลง
เออ
เพลงเขาบอกว่าไม่อยากสนิทกับความเหงาคือตอนที่ปล่อย
ใช่
MV มาครั้งแรกเนี่ยมีแบบติดเทรนด์ Twitter ด้วย
ใช่
ใช่
ว่า
อันดับ3
สุดท้ายก็เหงาอยู่ดี
คือเขามีคนแฮชแท็กใน Twitter แบบต่อๆกันนะคะหลัง
เป็นไงบ้าง อ่าฮะ
ครับ
จากที่เราปล่อย หลังจากที่เราปล่อย teaser เนี่ยได้อันดับหนึ่งเลยที่คนมาแชร์ว่า
ค่ะ
ตอนเหงาคุณเป็นแบบไหน
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยและอันต่อมาก็คือเป็นคำพูดที่ว่าก็เหงาสุดท้ายก็เหงาอยู่ดีตอนที่ปล่อย
อ่าฮะ
MV ไปอันดับที่3ใน Twitter ตอนนั้นที่เป็นเทรนด์
เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกว่าครีเอทีฟทำงานกันได้ดีมากค่ะ <laughs> คือเราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะคือ
คุณยกความดีความชอบให้ทีมงานอย่างเดียวเลย
จริงเพราะว่าซิงเกิลที่ผ่านมาทั้งสองอันเนี่ยทำตอนที่ขาหัก
อือ
ค่ะ
เราจะค่อนข้างจะเปลี่ยนใหม่เมื่อก่อนที่จะแบบเราจะเอาแบบนู้นจะอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่พอเราขาหักอ่ะเราทำอะไรมากไม่ได้ไงเรา
หือ
แล้วก็ปล่อย
ก็ดูแลตัวเองเราก็ต้องไว้วางใจให้ทีมงานแล้วทีมงานทำออกมาได้โอเคค่ะ
นี่
ไม่แต่ว่าเพลงของพี่แพรวออกมากี่อันก็แบบดังทุกอันเลยอ่ะ
สามคนดีกว่าฮั่นแกงส้มแกนชอบไหมฮะเพลงเป็นไงฮะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงชอบเพลงอะครับ
อ้าว
ชอบหรือว่าชอบพี่แพรวก็ได้แล้วแต่คุณนะ
เดี๋ยว คุณจะให้ชอบแล้วนะครับผม
ชอบเพลงครับชอบเพลงครับผม
ชอบเพลงนะครับผม
นัก
ใช่ครับ
ขอบคุณมากน้อง
ร้องอ่ะนักร้องชอบ
ครับ
แต่แฟนพี่ชอบน้องมาก
นักร้องได้ไหม
อ๋อชอบ
เลย ไปไหนคาราโอเกะเนี่ยฟอยต้องเริ่มมาแล้วแกงส้ม
แน่
น่า
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
คุณ เท่านั้นที่ทำให้ผมเริ่มแล้ว เติมแรป
นี่
คุณช่วยขายของกันดีมากจริงๆพวกคุณเป็นทีมเวิร์กมากๆ
เออดีดี
ใช่แต่ว่าอย่าไปสนิทกับความเหงานะคะ
เออไม่ควรไม่ควรไม่
เออครับผม
เป็นไงล่ะ
ควรไม่ควรอ่ะ
เพลีย
บอกเลยว่าฝากงานได้ดีอ่ะพี่แพรวคะฝากผลงานหน่อยค่ะติดตามได้ที่ไหนอะไร
ฝากหน่อยดีกว่า
ก็ติดตามนะคะเพลงนี้ตอนนี้ก็ดูกันได้ใน
ยังไง
YouTube แล้วเนาะก็ฟรีๆเลยแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาแล้วกันเนาะเผื่อตังค์ให้เรากันบ้างเนาะ
จ้ะ อย่า skip มันบ่อยดูไปดูไปเถอะ
ใช่แล้วก็มีสามารถดาวน์โหลดได้นะคะใครใช้เครือข่ายไหนก็โทรไปที่ call center ของตัวเองแล้วก็จำชื่อเพลงไว้ดีกว่าอย่าสนิทกับไม่อยากสนิทกับความเหงาค่ะ
อือหือ
วันนี้
เยี่ยม
โอเค
ขอบคุณพี่แพรวมากนะคะที่มารายการเราขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แพรวครับ
ม
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าว ไม่ไม่ไม่กด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะงั้นกดกดอ่ะกด